โอเคแล้วครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ทุกคนกันด้วยครับ ก็มาอยู่กับผมครับ ดี เอ็น เอ็น Dan Gamer ที วี ครับ หรือว่าเรียกว่าแดนนี่แหละนะครับ ก็ ไม่ได้ จะมาทำอะไรกันครับ ก็จะมาเล่น Minecraft นี่แหละครับ Pocket Edition เวอร์ชัน หนึ่ง จุด หนึ่ง ล้อเล่นครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ ผมก็ไม่อยากเล่นแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ มาทดลองให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับ ว่า จะเล่นกันยังไง เล่นอะไรกัน เล่นแบบออนกับเพื่อนก็ได้นะเวอร์ชันนั้นอะที่ผมแจกไปนั่นแหละ โอเค สามารถแป๊บหนึ่ง ผมจะมาเปลี่ยนวิธีการผมมานะ เดี๋ยวขอปรับแสงไว้มั้ง อ่า โอเค วาง โต๊ะครับ แล้วก็สตีฟ จะเปลี่ยนวิธีการมาทำแบบนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกผมนะก็จะมาทำ ทำข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะหาข้าวมาทำ กัน โอเค ไป โอ้ย เออ คลิก S อันนั้นผมเห็นหัวม้าไหม ไอตรงนั้นน่ะ ผมนึกว่าคิงคอง นึกว่าแม่งลงมาคิงคองนะครับ โอ้เหมืองนี่ก็ เออ พอใช้ได้ แล้วมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย โอเค จากนั้นเราจะมาทำอะไรกันดีครับ ก็ ก็ ก็ไม่รู้สินะ อ่า เดี๋ยวจะหามอดลงมาเล่นนะ ลองเล่นกันดู หามอดลองเล่น เดี๋ยวผมจะลองหามอด เจอเหล็ก ไหมครับ จากคนเดียว อ่า พิกแอปแป๊บ โอเค ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อะไรนะ
อยากออนไลน์ด้วยอะ
เดี๋ยวแมปหน้าเดี๋ยวเราค่อยออน เนื้อแบบหน้านะ
แบบนี้ก็ได้
โอ้โหมึงจะเอาแบบแบบไหนกันแน่เนี่ย
แบบนี้แบบนี้ แบบที่เราสร้างเอาไว้อะ
ตอนหน้านะ โอเค เดี๋ยว อี พี สองอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกันรัวๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราทำ อี พี นี้ก่อน อี พี นี้แค่สักกี่นาทีดีสิบเนาะ
เก้า
เก้านาทีโอเค กูก็เอาใจน้องเกินไป
มีทะเลทรายด้วย
เออแป๊บมึงเผาแป๊บ
อยากเล่นเซิร์ฟเก่าอ่ะ ที่เล่นกันอ่ะ
เซิร์ฟเลย เซิร์ฟที่เราแม่งมีคนโกงให้เหรอ
เอออยากเล่นอ่ะ
ไม่หายไปหมดแล้วว่ะ ไปเล่นในจุด ไปเล่นภาคอะไรไม่รู้ครับก็ ช่างหัวมัน เราจะบอกอะไรกับแกะเอ้ยแกะเอ้ยบัดเด จะบอกอะไรกับกับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามด้วยโอเคกูจะฆ่ามึงกดติดตามอะไรวะ โอเค อ่า วัวนี่คน โอเค โอ้ต้นไม้แม่งก็ ช่างหัวมัน ตัดต้นไม้แป๊บครับ
จะ cast อี พี หน้าตอนไหนอะ
ตอนไหนไม่รู้นั่นแหละเดี๋ยวเราจะตอนนี้หรือตอนนั้นแหละ แล้วคุณดิวออนกับผมได้ไหมล่ะ
ได้
ไม่เห็นคุณอ่อนเลยนะเนี่ย
ไม่อยาก
โอเคนะครับ
ยังไม่เข้า
โอเค เดี๋ยวเราจะทำสัก ประมาณไม่ช้าเร็วนี้แหละ เดี๋ยวเราจะ ท่านผู้ชมเราทำบ้านตรงนี้ดีไหม เพราะว่าใกล้กับจุดเกิดด้วยเนาะตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะ
อืม
ใกล้กับจุดเกิดด้วยเนาะ
สร้างเหมือนที่เราสร้างอะแต่มัน
ก็วาง
ไม่คล้ายกัน
กล่องนะครับ อ่า บ้านจิ๋วเลยเนี่ยบ้านจิ๋วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป ขุดหินมาแล้วเราก็จะมาสร้างกันดี โอเค อ่า เดี๋ยวเจอเหมืองก็ อันนี้ตอนอันนี้แมปมันหายนะต้องมาทำใหม่นะครับตอนนี้ก็ตอนแรกนะ ฝากกันดูกระทืบไลค์ให้ถึงสามไลค์กันด้วยนะครับ แหลก ไหม ใครเข้าวะดิวอ่ะ
ไม่ได้เข้า
เฮ้ยจริงเหรอ
ดูเปล่า เข้าอะไรไม่ได้เข้า
เออจริงว่ะทำไม
ไม่ลงบอกอยู่
เล่น Roblox อยู่เหรอ
มีปัญหาเหรอ
ติดง่ายติดดีจังเลยเนี่ย Roblox
มีปัญหาเหรอฮะ
ไม่ไม่ เออท่านผู้ชมเดี๋ยวใครอยากดู skin ผมมันโคตรที่อะไรอะ
ปากก็ดำ
ลองดูตรง ตรงที่ผมอัดวิดีโอสิว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ไอตัวเนี้ยเสื้อสีเขียวใช่ไหม จัดให้ผมสีดำ หูฟัง
หน้าตากวนว่ะ
กวนใช่ไหม อ่า
อย่าพูดคำนี้
เตนใช่ไหม เออท่านผู้ชมเราไปตรงนู้นกันดีไหมเอ่ย อูต้นไม้อุดมสมบูรณ์ต้องไปตัดแล้วล่ะไอ้หนู
คุณแดนดูดิ
เคยนะมันกระดาษทิชชู่นะคุณดิว ไปไปไป วันนี้
หุยเลหุย
อี พีสองคุณดิวต้องมา
หุยเลหุย